ภายใต้พื้นผิวโลกที่เรายืนหยัด มีความลึกลับดำรงอยู่ใจกลางดวงดาวของเรา นั่นคือแกนโลก ศูนย์กลางอันร้อนระอุที่กำหนดทุกสิ่งที่เราเป็น แต่มันประกอบด้วยอะไรกันแน่ และทำไมเราถึงควรรู้ เราไม่สามารถเดินทางลงไปสำรวจได้โดยตรง แต่ด้วยคลื่นไหวสะเทือนจากการสั่นสะเทือนของโลก นักวิทยาศาสตร์จึงถอดรหัสโครงสร้างภายใน เผยให้เห็นว่าแกนโลกแบ่งออกเป็นสองชั้น แกนชั้นนอกเป็นของเหลวร้อนจัด ประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิลหลอมเหลว ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างสนามแม่เหล็กโลก อันเป็นเกราะป้องกันชีวิต และแกนชั้นในที่เป็นของแข็ง มีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ และอยู่ภายใต้ความดันมหาศาล ที่ทำให้ธาตุเหล็กและนิกเกิลคงสภาพเป็นของแข็งอย่างน่าอัศจรรย์ การทำความเข้าใจแกนโลกไม่ได้เป็นเพียงความอยากรู้จากเห็นทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการอยู่รอดของเรา เพราะสนามแม่เหล็กโลกที่เกิดจากแกนชั้นนอก ช่วยปกป้องโลกจากลมสุริยะ และรังสีคอสมิกที่เป็นอันตรายทำให้บรรยากาศของเรายังคงอยู่ และสิ่งมีชีวิตสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ได้ นอกจากนี้การศึกษาแกนโลกยังช่วยให้เราเข้าใจการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก แหล่งกำเนิดภูเขาไฟ และวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ทั้งดวง แกนโลกจึงไม่ใช่จุดศูนย์กลางทางกายภาพ แต่เป็นหัวใจที่เต้นอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้พิทักษ์ที่เงียบงัน และเป็นรากฐานที่สำคัญต่อการดำรงอยู่ของโลกสีน้ำเงินของเรา การทำความเข้าใจมัน คือการทำความเข้าใจรากฐานของชีวิตนั่นเอง